หลังจากที่เรเนล่า ทาร์แกเรียนขึ้นครองบัลลังก์เหล็กเป็นราชินีไปแล้วนะครับ เจ้าชายเอมอนตาเดียวนะครับที่ไม่รู้อิโนอิเน่ครับเดินทาง 19 วันนะครับไปถึงที่ฮาเรนฮอลล์เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าปราสาทฮาเรนฮอลล์ว่างเปล่าครับไม่เจอใครเลยนะครับ เจอแต่ทัพของคริสตันโคที่เดินทางมาถึงแล้วก่อนล่วงหน้านะครับ เอมอนบอกว่าท่านอาของข้าเนี่ยช่างขี้ขลาดนัก หนีไปกับพวกสวัสดินแดนลุ่มน้ำแทนที่จะกล้าต่อกรกับข้าแต่ข่าวร้ายก็มาถึงเขานะครับเขาบอกว่า King's Landing ตอนนี้ถูกเรเนรายึดไว้แล้ว อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับเพียง 20 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีคลิปพิเศษในช่องให้น้องๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับหรือว่าจะสแกน QR Code เท่าไหร่ก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ตั้มเวิร์ดด้วยนะครับจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆเพราะจักรวาล Game of Thrones ก็ยังมีต่อเนื่องอีกยาวนานนะครับอยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ เอมอนตาเดียวโกรธมากนะครับรีบเรียกตัวเซอร์ไซมอนสตรองนะครับผู้ปกครองปราสาทฮาเรนฮอลล์มาลงโทษเอมอนตาเดียวฆ่าไซมอนสตรองโดยสับเป็นชิ้นๆเลย และประกาศว่า ลาลิสสตรองหรือว่าลาลิสตีนแปนที่เป็นลอร์ดสูงสุดแห่งฮาเรนฮอลล์เป็นคนทรยศ เพราะลาลิสเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่ลืมกำพืชที่เป็นอาของหลานๆลูกนอกสมรสของเจ้าชายตระกูลเวลาเรียนทั้ง 3 คนทำให้ในวันนั้นนะครับเชื้อสายของตระกูลสตรองนะครับสายเลือดเก่าแก่จากปฐมบุรุษพบจุดจบที่ฮาเรนฮอลล์ทุกคนนะครับเหลือแต่เพียงอลิสริเวอร์สเท่านั้นนะครับเอมอนไว้ชีวิตและพานางขึ้นเตียงเอมอนตาเดียวนี้ถูกใจเธอมากๆนะครับ เราจะย้อนกลับมาที่แม่ทัพของแลนนิสเตอร์ตอนนี้คือฮัมฟรีย์เลฟฟอร์ดเปลี่ยนมือไปแล้วนะครับ ก็ได้เดินทางพาทัพมาถึงฝั่งตะวันตกของทะเลสาบกอดอายแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่นั่นเขาพบกับทัพของผู้ชูธงเรเนราครับเป็นทัพใหญ่มาจากแดนเหนือตั้งตระหง่านรอตรงหน้าแล้วทัพแดนเหนือประกอบด้วยแม่ทัพก็คือโรเดริกดัสตินนะครับหรือว่า รอดดี้เดนตายนั่นเองแห่งแบโรตันลอร์ดฟอเรสต์เฟรย์ลอร์ดแห่งท่าข้ามปราสาททวินส์ เรดร็อบริเวอร์สนักแม่นธนูแห่งเรเวนทีทัพนี้จะเป็นทัพใหญ่นะครับ แล้วก็มีทัพจากทางใต้เคลื่อนทัพมารวมกันด้วยนะครับ ก็จะมีเพชรแห่งลองลิฟนะครับลอร์ดบิกเกอร์สโตนลอร์ดแซมบรัสลอร์ดเพอร์รินและจากทิศตะวันออกยกทัพมาร่วมอีกนะฮะก็คือทัพของการิบอลเกรย์จอห์นชาลตันเบนจิคอร์ดแบล็กวูดอายุเพียงแค่ 11 ปีเท่านั้นเป็นลอร์ดแห่งเรเวนทรีคนใหม่นะครับตระกูลแบล็กวูดโอ้โหทัพกาเซตล็อกตอนนี้โดนทั้งเหนือทั้งใต้ ทางตะวันออกนะครับ3มุมจะทำยังไง ทัพของฮัมฟรีย์และฟอร์ดนะครับพยายามจะส่งเรเวนนะครับไปหาเจ้าชายเอมอนตาเดียวที่ฮาเรนฮอลล์แต่ว่าเรเวนเนี่ยไปไม่ถึงครับเพราะว่าโดนสอยร่วงด้วยพลแม่นธนูทุกตัวเลย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ทัพของผู้ชูธงเรเนล่าก็โจมตีใส่ทัพของคาสเตอลีร็อกทันที ทัพของฮัมฟรีย์เลฟฟอร์ดนะครับโดนล้อมหน้าล้อมหลังนะครับจนต้องถอยลงทะเลสาบกอดอายทีละก้าวทีละก้าวทหารหลายร้อยคนนะครับถูกฆ่าบริเวณแถวดงต้นกกหลายร้อยคนก็เริ่มจมน้ำตายที่ทะเลสาบแห่งนั้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็เสียทหาร 2,000 คนนะครับรวมทั้งลอร์ดต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับลอร์ดเฟรย์เลฟฟอร์ด บิกเกอร์สโตน ชาลตัน สวิฟ เรน คาเรนแห่งเครกฮอลล์ เอมเบอรี่ฮิล หลังศึกนะครับเบนจิคอตแบล็กวูดเนี่ยก็ร้องไห้เลยครับกับกองศพที่มหาศาลอยู่บริเวณทะเลสาบเนตรทวยเทพ ทัพของโรเดริกดัสตินแห่งแดนเหนือนี้นะครับก็ตายไปถึง 2 ใน 3 เลยนะครับ ถือว่าเป็นศึกใหญ่มากนะครับ ริมทะเลสาบเนตรทวยเทพนะครับ ช่วงหลังก็เลยให้การตั้งชื่อศึกนี้ว่าศึกงานเลี้ยงอาหารปลานะครับ หรือว่าศึก Fish Feed War นะครับ ถือว่าเป็นศึกที่มีการสูญเสียอาหารจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ถือว่าเป็นอาหารให้ปลาไปเลย ก็เป็นว่าทัพของแลนนิสเตอร์เนี่ยโดนทัพของลอร์ดดินแดนลุ่มน้ำโค่นทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนทัพของไฮทาวเวอร์ล่ะเป็นยังไงบ้าง ทัพของเจ้าชายเดรอนทาเกเรียนนะครับ เขาประสบความสำเร็จมากเลย เพราะมีมังกรแทสเซเรียนอยู่ในทัพใช่ไหมฮะ ก็สามารถจะโจมตีตระกูลโรแวนแห่งโกลเด้นโกลบตระกูลโอ๊กฮาร์ตแห่งโอโอ๊กเกาะโล่นะครับโดนหมดเลยนะครับ ทัพของบาราเทียนอยู่ที่ไหนตอนนี้ ทัพของบาราเทียนตอนนี้มี 6,000 คนนะครับ ตอนแรกบาราเทียนจะยกทัพขึ้นไปที่คิงส์แลนดิ้งเพื่อจะไปปกป้องคณะเขียวนะครับ แต่ทีนี้พอทราบข่าวว่าเรเนล่ายึดคิงส์แลนดิ้งไว้แล้วเนี่ย พวกเขาก็เลยเปลี่ยนใจลงใต้แทนครับ เพราะว่าเขาก็กลัวมังกรที่อยู่ในคิงส์แลนดิ้งตั้งหลายตัวใช่ไหมครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนว่าจะมารวมทัพกับลอร์ดอื่นๆ ที่ฮาเรนฮอลล์แทนนะฮะ ส่วนทัพของเกรจอยนะที่ยึดคาสเซิลร็อกเอาไว้เนี่ย ตอนนี้ก็บุกตีลอร์ดโดยรอบนะครับ ตอนนี้ก็ตีเกาะงามของตระกูลฟาร์แมนสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับแลนนิสเตอร์เนี่ยแพ้ศึกนะครับที่แดนลุ่มน้ำแล้วก็ที่บ้านตัวเองนี่ก็โดนเกรจอยยึดไปแล้ว ถือว่าเจ็บหนักนะครับแลนนิสเตอร์ ที่ฮาเรนฮอลล์นะตอนนี้เอมอนเริ่มไม่ไหวครับ เพราะว่าเรเนล่ายึดคิงส์แลนดิ้งเอาไว้ทั้งหมด เอมอนก็เลยใจร้อนครับ ตัดสินใจเลยว่าเขาจะบุกโจมตีคิงส์แลนดิ้งแต่คริสตันโคห้ามเขาเอาไว้ ท่านน่ะควรจะลงใต้นะ ไปรวมทัพกับน้องชายของท่าน เจ้าชายเดรอนทาเกรีและก็รอทัพของตระกูลบาราเทียน จะทำให้ทัพของเรายิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แต่แล้วพอข่าวทัพของแลนนิสเตอร์เนี่ยถูกโจมตี ที่ศึก Fish Feed นะครับ เอมอนก็เลยตัดสินใจว่าไม่ฟังใครแล้วนะครับ เอมอนขอแยกทัพกับกิสตันโค ความเห็นของสองคนเนี่ยไม่ตรงกันนะครับ ทีนี้ทำยังไง เอมอนบอกว่าข้าไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เวก้าจะชนะมังกรทุกตัว เรเนล่าเนี่ยจะไม่ส่งมังกรมาทั้งหมดทีเดียวหรอก ถ้าเขาส่งมาทั้งหมดใครจะปกป้อง King's Landing เพราะฉะนั้นเรน่าจะส่งมาสัก 1-2 ตัวเท่านั้นแหละ และแค่ 1-2 ตัวเนี่ยเวก้าเอาอยู่แน่นอน และที่สำคัญเรเนล่านางเป็นแม่คน นางเป็นผู้หญิง แม่จะไม่ส่งลูกชายของตัวเอง มาร่วมรบแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเอมอนคิดว่ายังไงเรเนล่าไม่มาเองแน่ๆ ส่วนคริสตันโคก็มีความคิดว่าเวก้านะไปสู้กับมังกร 6 ตัวไม่ไหวหรอก รอเจ้าชายเดรอนน่ะถูกแล้ว เพิ่มมังกรมาอีกตัวหนึ่งแทสเรียน ถือว่าโอเคแล้วนะ นอกจากนี้พี่ชายของท่านก็รอดหนีมาได้ ไม่รู้ตอนนี้หนีไปที่ไหนแล้ว รอให้เขาฟื้นตัวถ้ามังกรของเขามังกรซันไฟฟื้นตัว ท่านก็จะมีมังกรเป็นตัวที่3และถ้าเผื่อว่าราชินีเฮเลนาทาร์แกเรียนหนีมาได้ ท่านก็จะได้มังกรตัวที่ 4 คือดรีมไฟมาด้วย มังกรดรีมไฟมังกรตัวใหญ่ ก็จะยิ่งทำให้ท่านได้เปรียบ ถ้ามังกรของฝ่ายเรามีครบ 4 ตัวเมื่อไหร่ แน่นอนว่าศึกในครั้งนี้เรามีโอกาสชนะสูงมาก แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าทั้งสองคนนี้ความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้ว เพราะฉะนั้นโคกับเอมอนก็แยกทัพกันเลยนะครับ เพื่อไปเผชิญชะตากรรมของตัวเอง โคก็เลยตัดสินใจเดินทัพไปทางใต้ไปหาเจ้าชายเดรอนทาร์แกเรียนทัพของไฮทาวเวอร์นะครับ ส่วนเอมอนตาเดียวเขาหลงอลิสมากไม่รู้โดนเสน่ห์ของแม่มดอลิสริเวอร์หรือเปล่าทิ้งนางไม่ได้ ก็จะเอานางอยู่ไว้ข้างๆตัว เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายทัพ เรามาดูที่ราชินีเรเนราทาร์แกเรียนกันบ้างนะครับ ตอนนี้เธอเริ่มบริหาร King's Landing แล้วนะครับ เธอแต่งตั้งลูเทอร์ลาเจนนะครับ เป็นผู้บัญชาการหน่วยพิทักษ์พระนครหน่วยผ้าคลุมไหล่ทองคนใหม่นะฮะ ลอเรนมาแบรนด์ Kingsguard เนาะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยราชองครักษ์ และเธอก็หา Kingsguard มาใหม่อีก 6 คน เมสเตอร์เจอราดิสนะครับเลื่อนขั้นเป็น Grand Maester ลอร์ดที่เคยภักดีต่อคณะดำได้ถูกปล่อยตัวทั้งหมด และได้คืนยศคือตำแหน่งให้กับทุกคนที่ยังคงให้ความไว้วางใจอยู่เคียงข้างกับเรเนราจากนั้นเรเนราก็ประกาศจับ 2 ทายาทที่หลบหนีไปของผู้ทรยศเอกอนทาร์แกเรียนที่2นะครับก็คือลูกสาวเจเฮราทาร์แกเรียนและก็ลูกชายเมลอทาร์แกเรียน ประกาศจับ 2 อดีต Kingsguard ก็คือวิลลิสเฟลแล้วก็ริคาร์ทอนนะครับซึ่งก็หนีไปในช่วงที่เรเนราบุก King's Landing เนาะ ประกาศจับลอร์ดแห่งฮารินฮอลล์ครับลาลิสตีนแปร และเธอก็เริ่มกำจัดเสี้ยนหนามของคณะเขียวครับ คนแรกที่ถูกตัดหัวคือใครครับออตโตไฮทาวเวอร์โดนตัดหัวเป็นคนแรก ตามด้วยแจสปูไวขุนนิติใช่ไหมครับ ตายไปแล้วทั้งอดีตหัตถราชา 3 สมัยออตโต้นะครับแล้วก็แจสปูไวฉายาท่อนเหล็ก ราชินีพันปีหลวงอลิเซนไฮทาวเวอร์ถูกจับกลุ่มตัวไว้แต่ไม่โดนประหารนะครับ เพราะเรเนร่าเห็นใจว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นภรรยาของกษัตริย์วิสริสทาเกเรียน พ่อของเธอรักอลิเซนมากๆไทแลนด์แลนนิสเตอร์นะครับ เรเนร่ายังเก็บเอาไว้ทรมานอยู่ยังไม่ประหารนะครับ เธอคิดว่าอนาคตไทแลนด์อาจจะช่วยในด้านการคลังได้นะครับ เพราะว่าเขามีผลงานที่สามารถจะเติมเต็มทองให้กับพระคลังได้อย่างรวดเร็ว ถือว่ายังมีความสามารถอยู่อย่าเพิ่งประหาร นอกจากนี้พระราชทานยศนะครับให้กับ 2 ผู้ขี่มังกรก็คือ Hugh Hammer และ Up the White นะครับได้เป็นอัศวิน และมอบที่ดินบนเกาะดริปมาร์คให้นะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าพฤติกรรมของผู้ขี่มังกรใหม่ทั้งสองคนทั้งฮิวจ์แล้วก็อัพเนี่ยเริ่มทำตัวกร่างขึ้นนะครับในย่านชุมชนนะฮะเขาเริ่มบ้าพลังบ้าอำนาจนะครับเริ่มทำร้ายร่างกายผู้คนประชาชนนะแล้วก็เมาอาละวาดประชาชนที่อยู่ใน King's Landing เนี่ยก็เริ่มจะไม่พอใจกับ 2 ผู้ขี่มังกรนี้นะครับเอาแล้วพอเริ่มมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้นี่ก็เริ่มกร่างนะครับก็รอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ลอร์ดบาติมอสเซลติก้านะครับได้ถูกแต่งตั้งเป็นขุนกษาปณ์คนใหม่ เขาเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อเรเนราทาร์แกเรียนมากนะครับลอร์ดบาติมอสเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อเอาสภาพการเงินของคลัง King's Landing เนี่ยให้กลับมานะครับเขาขึ้นภาษีทุกอย่างเลยนะครับเติมเงินกลับเข้าสู่ท้องพระคลัง หลังจากที่คนของคณะเขียวเนี่ยเอาเงินหนีไปหมดเลย ภาษีทุกภาษีนี้เก็บเพิ่มมากขึ้น จนประชาชนใน King's Landing เนี่ยไม่พอใจเขานะครับ สุดท้ายแล้วเงินก็กลับมาเต็มท้องพระคลังอย่างรวดเร็วดังเดิมนะครับ ประชาชน King's Landing ตอนนี้เริ่มมองเรเนร่าเปลี่ยนไปแล้ว เธอเริ่มไม่ต่างจากน้องชายของเธอเอกอนที่ 2 ราชินีเรเนร่าถูกมองว่าเป็นคนที่ละโมบโลภมาก เป็นคนขี้อาฆาตพยาบาทจนมีฉายาเมกอผู้มีหน้าอก ก็เหมือนเป็นเมกอในร่างผู้หญิงนะฮะ ก็ถือว่าเริ่มแรงแล้วนะประชาชนเริ่มไม่ค่อยโอเคกับราชินีคนใหม่ของพวกเขานะฮะ เรเนล่าคิดถึงลูกชาย เรียกตัวเจ้าชายจอฟฟรีย์เวลาเลียนเป็นลูกชายคนโตสุดในตอนนี้ และก็ได้ถูกสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าชายแห่งดากอนสโตนนะครับเขากลับมาจากแคว้นหุบเขาเอรีนะครับพร้อมกับมังกรไทแร็กซิสเป็นเจ้าชายรัชทายาทแห่งดากอนสโตนคนใหม่นะครับรัชทายาทอันดับที่ 1 บนบัลลังก์เหล็ก นอกจากนี้เจ้าชายเอกอนทาร์แกเรียนก็ได้กลับมาอยู่กับแม่ที่ King's Landing แล้วนะครับในฐานะเป็นผู้เติมจอกเหล้าให้กับแม่เรเนรานะครับ ส่วนเจ้าชายวิสริสทาร์แกเรียนที่หายสาบสูญไป ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าว ส่วนพี่น้องฝาแฝดฝั่งดิฟมาร์กนะครับก็คือ เบลล่าและเรนานะครับ เบลล่ายังอยู่ที่ดากอนสโตนนะครับ แล้วก็บินไปบินมาที่ดริฟมาร์กอยู่บ้าง ส่วนเรนาเนี่ยยังอยู่ที่แคว้นภูเขาแอรินนะครับ ในฐานะเด็กอุปถัมภ์ของเจนแอรินอยู่ มิสเรียนางหนอนข่าวของเรานะครับ ก็ได้รับตำแหน่งใหม่เป็นหัวหน้าหน่วยผู้กระซิบ คล้ายๆกับของลาลิสตินแปรนะครับ เป็นผู้คอยสืบเสาะหาแหล่งข่าวมาให้ราชินีเรเนล่าทราบนะครับ มิสเรียตอนนี้ก็อยู่ที่คิงส์แลนดิ้งนะ แล้วก็มีคนพบว่าเดมอนก็ไปหามิสเรียบ่อยๆ แต่ก็แปลกว่าเรเนล่าตอนเนี้ยรู้สึกไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เดมอนจะไปนอนกับใคร เธอก็ไม่ค่อยสนแหละนะฮะ เรล่าตอนนี้นะเริ่มอ้วนท้วนมากขึ้นนะครับ เธอกินเค้กกินพาย กินอาหารต่างๆ เยอะไปหมดทุกครั้งที่เรเนล่านั่งบนบัลลังก์เหล็กนะครับเพื่อว่าราชการเนี่ย เธอก็จะมีบาดแผลกลับมาเสมอนะครับบัลลังก์เหล็กนี่ปฏิเสธเรเนล่ามากๆนะครับไม่รู้ว่าเรเนล่าจะได้นั่งบัลลังก์เหล็กนานแค่ไหน มีข่าวใหม่มาจากบิทบิทพบว่ามีคนพบ ริคาทอนนะครับกับเจ้าชายเมลอร์ไทเกเรียนที่นั่น เขาแจ้งว่า ริคาทอนเนี่ยถูกรุมนะครับ และถูกฆ่าตายโดยชาวบ้านแถวนั้นนะครับ เพื่อจะแย่งตัวเจ้าชายเมลอมาหวังเอารางวัลกับราชินีเรเนล่าแต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะเพราะว่าในระหว่างที่มีการฉุดกระชากลากตัวเจ้าชายเมลอ แย่งกันที่จะจับตัวไว้นะครับปรากฏว่าถูกแยกเป็นเสี่ยงๆเลยครับโอ้โหโหดมากนะครับตั้งแต่ตัวแขนขาคอขาดหมดเลยนะครับโอ้โหถือว่าเจ้าชายเมลอไทเกเรียนลูกชายคนเล็กของกษัตริย์เอกอนไทเกเรียนที่2กับราชินีเฮเลนาไทเกเรียนเนี่ยก็ ตายลงในที่สุดเหลือเพียงศีรษะที่มีคนส่งกลับมาให้ที่คิงแซนดิ้งนะครับ เรเนล่าพอได้เห็นศีรษะของเจ้าชายเมลอก็ ทั้งตกใจแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าเศร้าครับ เธอก็ได้เผาศพตามธรรมเนียมของทาร์แกเรียนนะครับแต่ก็มีอีกแหล่งข่าวหนึ่งที่บอกว่าเรเนล่าเนี่ยสะใจมากนะครับแล้วก็เอาหัวของเมลอนี่ครับส่งไปให้เฮเลนาน้องสาวเธอดูครับทำให้เฮเลนานี่ตกใจมากนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าเรเนล่าก็เริ่มเยอะเริ่มไม่โอเคแล้วนะครับอยากให้ฟังทันไหม <laughs> งั้นวันนี้พี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสมัครสมาชิกกดสแกน QR Code ก็ได้นะครับขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ